หา้บผมพี่นาะพี่น้องนี่ผมหงสุกหงสุกมึงได้สั่นแล้วเ,เด้อพังเด้อหงสุกเหรอสบายดีพี่น้องสบายดีที่น้ออองเมือดีพี่น้องนี่สดสดรอดดไวยไม้เลยปีนไกปีนไกสะลองสะลอง นี่พี่น้องปีนไก่แสบเลยสิกินจงได้หรอแบบน,นี้เว้ยนักงขึ้นมาอีกนี่ห่อเข่าพี่น้องเมือนกินข้อปลากินข้อปลาเมือน,นี้พี่น้องแคบไม่น้ำไงสิกินจะได้ดีแน่นอนบ่อลายยังห่างเลยนี่นี่พี่น้องเบ้้ยนี่พี่น้อง เอาสีขันนี้เลอะเลยเว้ยสีกรดโอ้โหมีชิงไข่อีกใส่ชิงไข่อีกพี่น้องเลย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 เบิกกินข้าวปลามาหนี้พี่น้องกินข้าวปลาเอ้วแล้ว นี่แจวซีฟูดแซ่บๆเนี่ยแบ่อย่างนี้เนาะลุยเอาเบิ่งไม่คิดดอกเลี้ยแจวเว้ยเมื่อเขา Ơi Phải bảo gì hả Má mang như kháu mà biết, Má mang nhí kháu nè Chạy đi Mati mát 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 mà mát mà mát mát hả? mát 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 没有大家好。 เดูแถมบุยแถมเนาะนีม่มีเรื่องปลาเมื่อวาน,นี่พี่น้องร้านข่อยม่อนี่ลูกอหา่ข่อย เกือบเดี๋ยวไปพังตรงหนามอยู่ครัววัวใหม่ไปยืดอิงพอไปยืดอิงไม่ฮักบ่นเนี่ยพราะใหม่ฮักแล้วก็ตกลงบ่นมันมอนี่ลงไปซอยครับบ่มี้มอนี่เรียบร้อยมันอนะเมื่อวานยุ่งกันตะกุนที่หุ่นหรวะ มอสในรังกัวจาวอะไ้รังมันหน่อยคือกันแค่ไหนจะมีมอี่ย่างก่โบราณเรยูกรกเซิร์กับุนมรียบร้อยเนาะบปปีกไหมเนาะมาปีกไหมตาย i chết cầu hoa lần bắt làm gì dù phi bốc vào khách nè Oui, rất là béo. Bóng đi béo. Bóng đi thì phải đi ngoan thì phải béo. Bóng đi béo. Bóng cốp, béo. Bóng đi rồi

กอนปีกงบยไทยให้เบิ้งพี่น้องขาเรขาเบิรบ,บอกคิดลแล้วะแจวเขาเองแจววสามรถพี่น้องชิพุทตามเอง ผักสลัดจำครับแก่นคนเด็ดเลยพี่น้อง๋ยวสามรดเป็นยังที่สุดยอะลูนะ ไหเขาเน้วนมาบ้ามามมาใจเด็เอ้ยน้องมันจะคุดเหี้ยบหรอใช้เบ็ดบ่มาบ้าอปีนไก่ปีนไก่เฮ้น้องนี่พ่อมานนิพ่อมานีไอ้น้องกปินไก่โอ้ยยังมาพอก็จ่ผีเนาะไปเหือะ Càng mong. Ừ. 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 Nào. Lui. Nào, bố không đâu? Phía đoạn, Bố hùng, hùng sẵn đưa. được. โมงซุกนี่ <c oughs> โกงไปทั้งลังนี่ <c oughs> โห่ผู้ดีเลยพี่น้อง <c oughs> เป็นแรมเลยน้ำกินหมูมี่สองสี่หาอ๋ออ๋อหูเลี้ยง All, Mỗi người nào bọn này có khỏe mới làm kiện phải đó mình chỉ đa cái gì đây đi cùng nào mình chỉ đa mọi bọn phải đó sống cái ý nhà <laughs> <laughs> Thiệt <tươi> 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 ว่านี่จุดสัน่นตดพี่น้องเอ้ยให้น้ำรานต้นมอเนี่ยขมอนี่บ่พอเป็นใต้เป็นบ่อนนะมีแต่ต้องคนมอนี่เพื่อมันแดนมาบอกเรียบร้อยน้ำดีพัวเดลืกอกคนใยเบิ่งเลือกความมันตกจะหน่อยเยอรรอดี๋ยวทังวอนเด้กพี่น้องเล้วเพื่อได้ไมีลูกเล็กๆหน่อยหวานพี่นาะ <What? S 2> มีใ่ง่านได้ดีรีพี่น้องเขาปลาเนี่ยแหละตัดใหม่ตัดต่อพันพื้นพัน,น,พน <c oughs> มะฮุงได้เบดอีม่ะหัวไก่ให้เพื่อนรวมทางเฮ้ยโดมาเขาเองพี่น้องกับชิบะมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยว สุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจพี่ี่ที่ขอมาอาบสบมเนาะรายการดีย้คนที่ไปถ่ายเบิ่งเดอร์มองลานคนตกเนาะพี่นอ้องอ้าวสบายดีสบายดีบ,ยดยบ๊ายบายบายา่างเขาบมาบานก่อนมาเนีายบายนี่บอหมองมาตกออมันมัมนไม่ตัวอไรใหม่มันกลายเป็นนี้อีบอมาเป็นนี้ได้ได้ดดดคนก็บอกมัน,นมันก็บอกว่าขีเคมากเขาบอกว่ามันก็บอกว่าขีเคมู้เขาบอกว่าแันแค่คลุก แล้วก็งลงลแล้วก็โต,ต้งลงนี้มือวานนี่น้ำหอดผุ่นได้พี่น้องนี่น้ำนี่ที่พูดว่ามือวานนี่นี่พี่น้องโต้งลงนี้มือวานนี่น้ำเกือบจุ้ผื่นขั้วนี่มือวานนี่มอสัดอีกใหม่นี่นี่นะพี่น้องอีกใหม่นี่อีกใหม่นี่อีกให,ใหม่ตัวนี้มันลุดลุดแล้วก็ทับลงผุนเลยเ,เนาะไปบัดนี้ชุดผ้าก็มาเล่นจะเคือ